จะกิโล
ตรงนี้เจอข้างหน้าอีกเจ็ดกิโล
อันนี้เขาเรียกอะไรเหรอเนี่ย
ปิ้งงู ปิ้งงูสกล
ปิ้งงูสกลนคร
อืม
จุดชมวิวที่สวยงาม ของภูผาอันนี้ลักลักกิโลที่ มา
เห็ดใหม่ดิ
มุ่งหน้าสู่ขอนแก่น ปิ้งงูนี่ยังน้อยไปเด้อตรงผาเสวยนี่โอ้ ส่วนใหญ่เขามาเขาจะมาถ่ายรูปตรงนี้แล้วนะอ้น
ครับ น้ำตกคำหอมมาทางใน
อ๋อนึกว่าผ่านมาเลยในน้ำตกคำหอม
ดีๆเข้าไปข้างใน อืมขนาดแพนลงไปกับผู้
ไหนดูไหนดูไหนดู
อืม
นึกถึงสมัยมมสาม เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตมา แล้วเขาเจ้าถ่ายวิวขึ้นข้างหลังนะ ให้เบิ่งบรรยากาศ คนบ่เคยมาเขาก็ว่าจะสวยปิ้งงู พ้นหรือยัง
ฮะ
พ้นแล้วใช่ไหมทางตรงแล้วตอนนี้
จากยับไปอีกเจ็ดกิโลเนี่ยเจอเจ็ดกิโล ก่อนลง
ผาเสวยใช่ไหม
ศูนย์ของคุณ
เทือกเขาภูพาน